สายแช่หรือเปล่าเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผม นี่ก็ พาพี่ๆน้อง FC เดินทางอีกแล้วครับ วันนี้ ออกเดินทางจากกรุงเทพนะครับ ไปอุบลนะฮะ ออกมาตอนประมาณสัก8 โมงเช้านะครับผม ตอนนี้ก็ 10 โมงแล้ว นะครับ ใช้เวลาเดินทางก็ ยาวๆ นะครับ ตอนนี้ถึง ลำตะคองแล้วนะครับถึงลำตะคองแล้ว ขับมาด้วยฟังเทศมาด้วย <laughs> เขาพากันฟังเพลงเราฟังเทศดูดิ เอาพาพี่ๆน้อง FC ฟังธรรมะไปนะ อันนี้เป็นความชอบของผมนะ ใครจะว่ายังไงก็ช่าง ผมชอบฟังอย่างเงี้ย นะครับผม
ฝากยุญาติผู้ กแลพอได้แก้สวงเหงา
ขนของมาเต็มท้ายรถเลยครับวันนี้ โอ้
ผู้ฟังธรรมพุทธเจ้าหลายหลายเหล่านานาจิตใดจิตใด
ย ช่วงนี้ก็
ข้ากาใจคนทาง
ฤดูฝนนะครับผม ไม่กล้าขับรถกลางคืน
อาหารจางเค็มสมเผ็ดหวานที่
นะครับ เพราะว่าอันตรายครับ สู้ไปกลางวันอย่างนี้ดีกว่านะฮะเพราะว่า
แก งอุ่นปิงหมูต้มบะจี้จืน
ปลอดภัยกว่าเยอะ นะครับ ใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังนะครับมีสมาธิ
อาหารกินภาคพื้นดาดาพื้นได้กินกันมักไปไผไปมันมักต่างกันไปคนเสี
ในการขับรถมีสติสตัง นี่เป็น เรื่องใหญ่เลย สติยังรองสตังนะ
ยง
<laughs>
กินเพชรใด
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ครับ
ของกินแข็งกะโพดต่างบางว่าจางเกียรติสมขมเปรี้ยวหาต่างกัน
ดูของเต็มรถเลย นะครับ ของที่อยู่ในรถเนี่ยก็คือเอาไปไว้ที่บ้านเฉยๆนะครับไม่ได้ว่า
การฟังเทศมือนี้นั้น ก็คือดังผู้เรื่องเมืองบาง
กลับไปยาวนะครับเพราะว่าติดภารกิจมีงานอยู่กรุงเทพอยู่เหมือนเดิม
คนเฮือนเสียงยาวได้กล่าวเตือนปีศาจ
นะครับ เดี๋ยวจะ มีอะไรเซอร์ไพรส์พี่ๆน้อง FC
ว่า คือลัก คือลองผิดธรรม
สำหรับการวิ่งงานดินหรือเปล่ายังไม่รู้นะนี่เป็น
พุทโธ วาทประมาทพระผู้เทศจ้อยเสียคอยได้บาปได้
ความลับไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาดูข้างหน้าสวยๆดีกว่า ฤดูฝนนี่มันเป็นอะไรที่สวยงามมากเลยอะดูดิ
นักธรรมะจะต้องเว้นนั่นเว้นบาปอาฆาติกรร
มันเขียว ชอุ่มไปหมดเนาะพี่น้อง โอ้โหสุดยอดเลยอะ
มตำนี้สิเป็นกรรมกิเลสในใจแป้ว บ่แม่นแนวเสียทำให้จิตใจแจ้งกระจ่างให้ทำตามโนแต่เขาบ่หันเท่าว่าเก่าหลัง คือว่าตั้งแต่ครั้งสมัยก่อนตอนโคกม่วงพระสงฆ์สาวกประกาศธรรมเพื่อเผยแผ่ จุดประสงค์เพื่อหวังแก้ทิฏฐิคนในถือสองผู้ลังคนนั้นจะต้องได้จาเว้ากล่าวผาเดียง เว้าสั้นๆบ่ฮู้เรื่องบ่ยอมเงียงโสตาจังเขาสาลาฟังยากองกะใจใสจาง เกิดศรัทธาเสียงห้องเป็นธรรมนองกระแสว่าได้สามารถอ่านคอได้เห็นพ่อนั้นหอมคอง พุทธองค์ก็ทรงได้ยกย่องประเทศของสมเหมาะแสดงธรรมได้ไพเราะก็มาคงพิสู
วิวปากช่องนี่มันสวยงามมากเลยนะ
ยอง ว่าผิดของนกเทศแล ลาวเฮาได้ออกเอ่ย
เป็น ช่วงถนนที่ได้ติดอันดับนะครับ ตอนนี้นะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ก็คือเส้นมิตรภาพ ช่วงระหว่าง อำเภอปากช่องจนถึงอำเภอสีคิ้วเนี่ยนะครับ ที่ว่าเป็นอันซีนเลยนะครับผม ก็คือช่วงเขื่อนลำตะคองเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ติดอันดับนะครับ ติดอันดับของ ถนนที่มีความงาม ที่สุดนะครับผม
ถึงใจท่านผู้มักเสียง คอยฟังไปสิฮู้เรื่อง ขอเพียงอ่าน
ต้องแวะเข้าห้องน้ำแล้วล่ะครับ ตอนนี้ <coughs> แทบ จะกั้นไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวแวะนี่ดีกว่า ไม่ไหวแล้ว โอ้ หลุมอย่างลึกเลย ผมไม่คิดว่าลึกขนาดนี้ ตายแล้ว โอ้ กระแทกเลยอะ ตายเลย ผมโดนวางยานะครับ ปึ๊กเลยเมื่อกี้นี้ โอ้ สิงเลย คาดเข็มขัดนิรภัยก่อน
ไปจากเมืองเมืองสิทุกข์คายหายเว้น คิดบ่เห็นสิมองเศร้าบ่บรรเทาทุกขเวท ฟังเทศน์ของอาตมามื้อนี้ สติตั้งให้ต่อต้าน โปรดอย่าได้คันข้ามมันเรื่องแก่เจ็บตาย สัตว์ทั้งหลายในโลกาต่างกะพากันพ้อ
เมื่อคืนนี้กรุงเทพฝนตกทั้งคืนเลยนะครับ ตกตั้งแต่ ช่วง 3 โมงครึ่งอะ บ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ ตกจนถึงเกือบเที่ยงคืน นะครับ ทั้งคืนเลย โอ้โห เพิ่งมาหยุดเอาช่วง กลางดึกอะ เอาง่ายๆว่าประมาณสักเที่ยงคืนตี 1 นี่แหละเนาะ ผมก็กะไม่ถูก เพราะว่าไม่ได้มองนาฬิกา ก็นอนฟังแต่ฝนตก นะครับ เมื่อคืนนี้ แต่ดูบ้านเราแล้วนี่ น้ำเขื่อนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะเนี่ย เขื่อนลำเหลื่อม เอ้ย เดี๋ยวแบบ <laughs> เขื่อนลำตะคอง มันเย็นไงครับ ลิ้นเลยพันกันเลย หนาวเนี่ย ผมหนาว เปิดแอร์แค่เบอร์โล ก็ยังเย็นเลย นะครับ เดี๋ยวจะต้องแวะไป เอาของไปให้เหลาน้อยนะครับ มีพี่นะครับที่เขาติดตาม ทางเพจนะครับผม ไม่ขอประสงค์ออกนามนะครับ ฝากของมาให้เจ้าเหลาน้อยนะครับผม เดี๋ยวจะเอาของมาให้เหลาน้อยนะครับ เป็นของดีจาก ภาคใต้นะครับผม ของดีของภาคใต้ ของจังหวัดตรังนะครับ เดี๋ยวจะเป็นอะไร เดี๋ยวก็ ค่อยไปติดตามกันที่ บ้านกรวด บ้านกรวด โอ้ย ลิ้นพัน หนาว พี่น้อง พี่เขากำชับว่าต้องส่งให้ถึงมือเหลานะ นะครับ ผมก็ รับปากแล้วผมก็ต้องทำให้ได้นะครับผม งั้นเราก็ต้องไปเลย นะครับ เอาของไปฝากให้เหลาน้อยนะครับผม โอ้ยอากาศเย็นมากเลยหนาวหนาวหนาวนะ ข้างนอกก็เย็นนะครับ แล้วก็ แอร์ผมนี่ฉ่ำเลยแหละ เป็นน้ำยาแอร์ตัวที่ใช้เติมให้กับเจ้าซูเปอร์เกรสนะครับ ผมก็ มาถ่ายน้ำยาผมออกแล้วก็เติมน้ำยาตัวนี้เข้ามานะครับ เติมเข้านี้เขาใส่แทนน้ำยาเก่า นะครับ เพราะว่าเสี่ยตินบอกว่าน้ำยาแอร์ตัวนี้เย็นมากเลย ตัวนั้นขับกลับมาบ้านบอก แอร์เย็นฉ่ำเลยเสี่ยตินบอก ก็ผมก็เลย ลองถ่ายน้ำยาเดิมผมออก แล้วก็เติมเข้าไปนะครับ ที่จริงอ่ะผมอยากจะเอากลับไปเติมเจ้าอินดี้ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวที่อู่จะใช้งาน เดี๋ยวจะไม่มีแอร์จะไม่มีน้ำยาเติม เดี๋ยวรอว่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ ติดมาด้วยแล้วก็เอาไปเติม ช่วงที่ อู่หยุดอู่ปิดเนี่ยนะครับ ก็จะเอามาเติมที่บ้านนะครับเจ้า อินดี้จะได้ฉ่ำๆมั่ง เพราะตอนนี้น้ำยาแอร์เจ้าอินดี้ไม่ฉ่ำเลยครับ ไม่เย็นเลย นะครับ เหมือนมีแต่ลมอ่ะ นานแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านแล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรเลยให้นอกจากดูถนนดูความงามของถนนหนทาง ช่วงหน้าฝนนี่มันเป็นอะไรที่ สวยงามมากนะครับ ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองนะครับ ดูแลร่างกายเราดีๆนะครับ พยายาม หลีกเลี่ยง นะครับ ตากฝนนะครับ อย่าไปอยู่กลางแจ้งนะ ช่วงฝนตกช่วงนี้นะครับ ฟ้าผ่า โอ้ย ฟ้าผ่าว่าสันว่า ช่วงนี้อันตรายครับ ฟ้าฝนลมนะครับ พยายามอยู่ในที่โล่งๆนะครับ หรือใน อาคารนะครับ ที่หลบดีๆนะ เพราะว่ามันอันตรายนะครับ ไหนจะฟ้าผ่า ไหนจะลมต้นไม้หักโค่น โอ้ยนะครับ ยิ่งข่าวล่าสุดที่ว่า ทั้งฝนทั้งลมทำต้นไม้ล้มโค่นมาทับเด็ก2 ขวบเสียชีวิตนะ โอ้ยแบบ คือมันเป็นอะไรที่หดหู่มากนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ฝากพี่ๆน้องๆ FC นะครับ ใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะครับ ก็ ดูแลเขานะครับ อย่าปล่อยให้ห่างสายตาครับช่วงนี้นะครับ บายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม